สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะ เมื่อถึงฤดูหนาวในแต่ละปี ดอกของต้นเก๊กฮวยที่พี่มนต์ปานิสาปลูกไว้บริเวณรอบบ้าน ก็จะผลิดอกเบ่งบานเหลืองอร่าม สวยงามน่ารัก ดูแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ สำหรับต้นเก๊กฮวยเขาจะมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีนและญี่ปุ่น มีทั้งพันธุ์ดอกสีขาวและพันธุ์ดอกสีเหลือง แต่ของพี่มนต์ปานิสาเลือกปลูกพันธุ์ดอกสีเหลือง เพราะมีประโยชน์และสรรพคุณที่มากกว่าพันธุ์ดอกสีขาวค่ะ ซึ่งสรรพคุณของดอกเก๊กฮวยนั้นมีมากมายหลายอย่างนะคะ เช่น หนึ่ง ช่วยลดไขมันในตับและหลอดเลือด สอง ช่วยกระตุ้นระบบการเผาผลาญในร่างกาย สาม ช่วยลดการอักเสบในร่างกายและลดการระคายเคืองในทางเดินหายใจ สี่ ช่วยให้ผิวพรรณสดใส ช่วยชะลอวัย และช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายผ่านทางเหงื่อ ห้า ช่วยยับยั้งการสลายของกระดูก ซึ่งเป็นสาเหตุของการทำให้เป็นโรคกระดูกพรุน หก ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ช่วยขับลม ช่วยระบายและย่อยอาหาร เจ็ด ช่วยบำรุงโลหิต และป้องกันการเกิดโรคความดันโลหิตสูง แปด ช่วยบำรุงและรักษาสายตา รวมทั้งช่วยแก้อาการปวดตา ตาพร่าตามัว ตามองเห็นไม่ชัด เก้า ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ วิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลาย สิบ ช่วยแก้ไข้ แก้อาการหวัด สิบเอ็ด เก๊กฮวยมีฤทธิ์เป็นยาเย็น ช่วยดับพิษร้อน แก้ร้อนใน สิบสอง ช่วยบำรุงตับและไต สิบสาม ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจและภาวะหัวใจล้มเหลว สิบสี่ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต สิบห้า ช่วยรักษาผมร่วง ทำให้ผมไม่เปลี่ยนเป็นสีเทา และช่วยทำให้ผมดำเงางามเป็นธรรมชาติ ก็จะเห็นว่าดอกเก๊กฮวยค่ะ มีสรรพคุณที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากมายเลยนะคะ เมื่อเราได้ชื่นชมความงามของดอกเก๊กฮวยที่เบ่งบานเต็มที่อย่างมีความสุขแล้ว ก็ได้เวลาที่จะเก็บเกี่ยวดอกเก๊กฮวย เพื่อนำไปตากแห้งไว้ใช้ประโยชน์กันต่อไปค่ะ วิธีการก็คือเลือกตัดดอกเก๊กฮวยสีเหลืองที่เบ่งบานโตเต็มที่ ด้วยการใช้กรรไกรตัดให้ชิดโคนใต้ดอก โดยตัดในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น แล้วหงายดอกวางเรียงบนตะแกรงไม้ไผ่ ตั้งเอาไว้ในที่ร่ม มีอากาศโปร่ง วางผึ่งลมไว้หนึ่งวัน หลังจากนั้นนำดอกเก๊กฮวยไปวางเรียงในจานเคลือบ นำไปวางในหม้อนึ่ง ต้มน้ำให้เดือดนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า นาที จนได้กลิ่นไอของดอกเก๊กฮวยหอมฟุ้งขึ้นมา ก็นำดอกเก๊กฮวยที่นึ่งแล้วไปผึ่งตากแดดจัดอีกประมาณ สี่ถึงห้า วัน เมื่อดอกแห้งสนิทดีแล้ว จึงเก็บบรรจุใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ ซึ่งในส่วนของพี่มนต์ Panisa นะคะ ก็จะนำดอกเก๊กฮวยตากแห้งที่ได้นำไปชงดื่มเป็นชาเก๊กฮวยเพื่อสุขภาพ และนำไปเป็นส่วนผสมของการทำแชมพูสระผมค่ะ ก็ลองหาต้นเก๊กฮวยมาปลูกและนำดอกเก๊กฮวยไปตากแห้งกันดูนะคะ ได้ทั้งความสะอาดและปลอดภัย ที่สำคัญดีต่อสุขภาพของเรามากๆ ได้ผลเป็นอย่างไรก็อย่าลืมนำมาบอกกันบ้างนะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ